สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Ing Channel นะคะ วันนี้จะมาสอนทำโทรศัพท์ Android นะคะ ให้กลายเป็น iOS เลยนะคะ เพียงแค่ 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีพูดไปงั้นๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store เลยนะคะ แล้วก็ไปโหลดแอปแอปนี้นะคะ เพื่อนๆพิมพ์ไปเลยค่ะว่า iPhone 11 แค่นี้ แล้วเพื่อนๆก็ต้องโหลดแอปนี้แอปเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่ามันดีมากๆกว่าแอปอื่นมันจะไม่ดีเลย พอเราโหลดเสร็จใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะสอนนะคะว่าเพื่อนๆโหลดเสร็จ มันกดเข้ามาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยว โอเค พอเพื่อนๆโหลดเสร็จเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่แอปเลย พอกดเข้าไปที่แอปแค่นั้นนะคะ มันก็จะกลายมาเป็น iPhone ของเราเลยแต่ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปในแอปต่างๆ เนี่ย มันก็จะกลายเป็น Android เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวโชว์แบบนี้เฉยๆนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ใครแต่มันเหมือน iPhone มากเลยนะ แล้วคือมันสามารถบันทึกหน้าจอได้ด้วยเว้ยทุกคนคือมันดีเวอร์ แล้วก็แบบดูสิ โอ้โห มันเหมือนอะไรขนาดนั้น โอเคนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ